โอ้
รีบร้อนอะไร
รำคาญจังเลย
อยู่เฉยๆมาเลยไหม
เอ๊ะตายแล้ว นี่คุณทำไมลูกไม่มาสักทีนึงอะฮะ
ใจเย็นๆนะคุณเดี๋ยวก็คงมาหรอกนะ
ดูสิ
แน่สิครับคุณอานี่เครื่องเขาลงตั้งนานแล้วทำไมยังไม่เห็นเข้ามาสักทีเลยครับ
อุ้ยอะไรเนี่ยรำคาญ
นี่ ลุกลิกลุกลิกอยู่นั่นแหละ โอ้ยคุณบูนครับคุณบูน
โอ้
โอ้ยคุณอาครับผมคิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
นั่นสิอาก็เหมือนกันน่ะดูสิ
เฮ้ย
โอ้
ฮะ โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับนี่นู่นอยู่นะครับอยู่นะที่ใส่เสื้อสีเทานะครับคุณบูน
ไหนไหน โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้วใช่แล้ว
คุณบูนครับคุณบูน
ไปสิไป
คุณบูนครับทางนี้ว้า
ยายบุญ
วคุณบูนครับ
ยายบุญ
คุณบูน
ทางนี้ทางนี้
ยายบุญ
คุณบูนทางนี้
ไหนอะยายบุญอะ
ในบุงแพ้อากาศหน้าเปียงหมก นี่
คุณอาครับ มองข้างหลังแล้วก็คล้ายๆครับ
ไม่ดูให้ดีก่อนเลย
นี่ข้างหลังเนี่ยลือรูให้รีกล่องรู้ไหมซีโซพวกไปเนี่ย ปอมแล้วก็เสียงหมกข้างหลังหน้าแล้วก็แตกอีกรู้ไหมไม่รู้ก็อย่าซีโซพวกรู้ไหม
ทำไมมันจะแตกแล้วมันจะอะไรมันเกี่ยวอะไรกับลือฮะถ้าว่าจะแตกจะหักมันหนักอะไรหนักหัวลือไง
ว้าย ว้าย เสียงฟอร์มแล้วพังว้าโอ้ข้างหลังไม่แซวก็ไรไม่รู้นี่หว่าว่าหัวล้างนะแต่ยังๆนะว่าไม่แซวหรืออะไรอะ
ฉันนี่รำคาญ
นี่หรือพูดดีๆนะว่าใครหัวล้านฮะพูดดีๆนะ
พวกเขาพวกลีแล้วอ่ะก็ว่าเรื่องไม่เคยได้ยินเหรอโบราณเขาว่าคงที่
ดูสิ ดูสิ
ใจน้อยเนี่ยมักจะหัวล้านทุกคงเพราะฉะนั้นหรือใจน้อยหัวเรื่องก็ล้างด้วยไงถูกหรือเปล่าอะ ถูกเปล่าอะ
ถูก ถูกนี่ไง
ไปว่าอะไรเราทำอะไรวะคุณอากับคุณอาช่วยเลยวะ
นี่หยุด นี่ หยุด หยุด
กับแม่หรือมันจับทำไมอ่ะคุณอากับคุณ
นี่ หยุด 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 หยุด
มันเจ็บหรือแบบ
ปากมันนะโอ๊ย
หยุด
นี่อ่ะหรือแบบนี่เนี่ยนี่
หยุด บอกให้หยุด
แล้วมาเที่ยวอ่ะ
นี่หยุด
อีมันทำผมกองอ่ะมันอะไรผมพี่
หยุด หยุดหยุดอ้าวคุณพ่อคุณแม่คะโอ๊ยตายยายบุญ
กันแล้วโบ
โอ้ยยายบุญ โอ้ยคิดถึงจังเลยนี่แม่คิดถึงที่สุดเลยรู้ไหม
โอ้ยเป็นยังไงลูกฮะ
สบายดีนะ
นั่งเครื่องบินมานานนี่คงเหนื่อยแย่สินะลูกนะ
สบาย
<laughs> เออลูกอ้าวแล้วนี่อะไร ฮะโธ่
เอาผมลืมตัวครับคุณนะ
สวัสดีค่ะคุณวิชัยคุณสรุป
สวัสดีครับ สบายดีครับนี่หรืออยากเสลออะไรไหมคุณบูเขาถามผมก่อนมาตอบอะไรเราฮะ
ครับสบายดีครับ นี่น้อยๆหน่อยถามก่อนอะไรก็ถามพร้อมๆกันนั่นแหละ
หลักฐานไม่จบเลยเนี่ย
ถามพร้อมกันแล้วยังไงคุณบูเขาบอกว่าคุณวิชัยค่าสบายดีหรือเปล่าเขาพูดชื่อผมก่อนก็แปลว่าเขาถามผมก่อนใช่ไหมครับคุณอาครับเขาถามผมก่อน
เขาถามพร้อมกันถามพร้อมกันได้ยินเปล่าฮะถามใครก่อนได้ไง
จัดการสิ
ถามผมก่อน
ถามพร้อมกัน
พอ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  อะไรกันเนี่ย ลูกฉันยิ่งเดินทางมาเหนื่อยๆอยู่จะบ้าเปล่าฮะ
ก็มาเนี่ย
ไป ไปกับลูกนะไปกลับบ้านเธอจะไป
พ่อเข็นกระเป๋าเอง
เข่งให้ครับผมเข่งให้ครับผมเข่งเองครับผมเข่ง
ไม่ ผมเองครับผมเองครับ ผมเองครับ
ถึงกล่องแล้ว
เอาปากพูดง่ายถึงก่อนนะฮะว่าถึงก่อนโธ่
หรืออย่าเอามือมาเหยียบมือวะนะเอามือออกไปนะ
ฉันนี่ เบื่อ
ไปครับคุณอาครับ
ไปเถอะลูกไปเถอะ
ไปครับ
บอกว่าเข็นกล่องนะว่ามาก่อนว่ามาก่อนเอาติ่งออกไปจากมือวะนะไม่ยุ่งอะไรไม่ว่านี่ว่าถึงกล่องนะ
ไม่ถึงได้ไงทำไมรถ
ว่าถึงกล่องนี่
ว่าต้องมีส่วนร่วม
เอง
ถึงก่อน
ลึกว่า
ไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้
เข่งไม่ถนัดแล้วเข่งนี่ลึกไปไกลๆแล้วไป
เรื่องใบนี้ได้
บอกเนี่ย
เรื่องมันยุ่งว่ารู้จักทั้งแบบ
ไหนอ้วนอะฮะ
นี่เข้าอะไรกันนะ
ลึก ไปเลย
ฮะ
คุณอาครับคุณอา
อะไรกันอะ
คืออย่างนี้ดีกว่านะครับคุณอาคือผมเนี่ยนะครับเตรียมรถแวนคันใหญ่เลยนะฮะเพื่อที่จะมาช่วยขนของเต็มที่เลยครับวันนี้เพราะฉะนั้นผมมีความคิดอย่างว่าผมอยากให้คุณอาเนี่ยนะครับให้คนขับรถเนี่ยนะครับขับรถกลับบ้านไปเลย <laughs> แล้วก็ไปรถผมนะครับทุกคนยกเว้นอีก
คุณอาครับนี่ครับไปลกผมดีกว่าครับรถผมใหญ่กว่าครับผมเอาลกตู้มาคังเบลเลอร์เลยครับใส่ของก็ไล่จุของเต็มที่เลยรับรองไม่อักเบียกเสียกยักเยียกนะครับคุณอาไปลกผมนะครับนะครับ
เสียบ้าเฮ้ยหรือไม่มีความคิดอื่นหรือไงหรือไม่มีสมองไงวะฮะนี่มันความคิดของอ้วนนะอ้วนคิดก่อนหรืออย่าตามเด้
หรือรู้ได้ยังไงว่าอ้วนไม่ได้คิดก่อนอ้วนก็มีหัวเหมือนกันอ้วนคิดของอ้วนคุณอาไปลกผมนะครับ
รถผมครับนะฮะ
รถผมครับคุณอาคุณอาไปลก
รถผมครับ
พ
ผมครับ
อทั้งสองคนนั่นแหละ
ตกลงไปลกผมใช่ไหมครับคุณอาครับ
รถผมต่างหาก
ผมบอกว่าให้หยุด ผมเอารถผมมาเอง เพราะฉะนั้นผมสามคนกลับรถผมเองได้
แต่คุณอาครับคุณอาครับผมอุตส่าห์ตั้งใจมารับใช้คุณอาอย่างเต็มที่จริงๆนะครับ
ใช่ครับคุณอาครับถึงยังไงผมก็ไม่ยอมเลิกล้มความตั้งใจเด็ดขาดนะครับถึงแม้ว่าจะให้ผมขับรถเปล่าๆตามไปนี่ผมก็ยอมนะครับ
นี่เอางี้ก็แล้วกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาทนะ
ครับ ครับ
อาจะไปกับสรุตเองแล้วก็ พ่อก็เอาลูกสาวกลับบ้านไปกันแล้วกัน
ใช่
แล้วไปเจอกันที่บ้าน
อ้าว
นะ
แล้วผมล่ะครับ
ก็รถคุณก็ขนกระเป๋ายายบูนไปส่งที่บ้านก็แล้วกัน หวังว่าคงเข้าใจนะ
ของกระเป๋า
ไปไปเจอกันที่บ้านไปเลย
ไปยายบูน
ไป
ฮะ ค
แล้ว
งอาคงบุ ของกระเป๋าคงเร็วเหรอ ฮ่า
เฮ้ย กำจัดในสองคนนั้นออกไปได้สบายหูขึ้นเยอะเลยนะคุณ
แล้วระหว่างที่บูนไม่อยู่เนี่ยสองคนนั้นเข้ามาบ้านเราบ่อยไหมคะ
อ๋อ ก็ไม่บ่อยนะเราลูก ก็2-3 วันเขาจะมากันสักครั้งหนึ่ง ไอ้มาคนละทีนะมันไม่เป็นไรนักหรอกนะ แต่ถ้าหากว่า มาเจอกันที่นี่เมื่อไหร่แล้วก็เฮ้อ
ใช่ นี่ลูกก็โตแล้วอ่ะ ลูกน่าจะตัดสินใจได้สักทีนะจ๊ะ เขาจะได้เลิกเถียงกันสักทีนะลูกนะ
คุณพ่อคุณแม่คะ ในทีฝากหอมแก้มค่ะคุณพ่อหนึ่งที คุณแม่สองทีค่ะ
อ้าว แล้วทำไมลำเอียงอย่างนั้นน่ะ พ่อไม่ยอมนะเนี่ย
แม้ก็คุณพ่อจำไม่ได้เหรอคะคุณพ่อเองแหละบอกทีว่าอย่าหอมแก้มคุณพ่อบ่อยเพราะว่าคุณพ่อกลัวทีเป็นกระเทยไงคะ
ทำไม ฮะ โอ้
ด
เอ้ยี
สมน้ำหน้าก็อยากสอนลูกไม่เข้าท่านี่เห็นมา
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างลูกน้องอ่ะน้องอยู่ตรงนู้นเขาสบายดีนะจ๊ะแล้วเขาพาหนูเที่ยวบ้างหรือเปล่าฮะ
คือ ทีไม่ได้พาพูนเที่ยวค่ะ
อ้าว ทำไมอะลูกน้องก็ติดสอบใช่ไหมจ๊ะ ฮะ
อ๋อ เปล่าค่ะ
อ้าวเปล่า แล้วทำไมอะลูกฮะ น้องเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ น้องเป็นอะไรเปล่าจ้าลูก
ทีขาหักค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ก่อนที่บูนจะไปถึงเนี่ยทีเขาขี่รถจักรยานไปชนกับรถแท็กซี่ค่ะก็เลยขาหักเขาไม่กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ้าว โอ้นี่หมายความว่าตลอดเวลาที่ลูกอยู่นู่นน่ะ ในทีเขาก็นอนขาหักแมบอยู่อย่างนั้นน่ะสิ แล้วทำไมไม่โทรมาบอกเราเลยอะฮะ
ทีเขาขอร้องไม่ให้บูนโทรค่ะ แล้วอีกอย่างนี่เขาก็ใกล้หายแล้วล่ะค่ะ
เออจริงๆนะ
ลูกนะลูกแม่ ไม่คิดถึงใจพ่อใจแม่มั่งเลยนะ ไม่น่าแม่โทรไปทีไรอยู่คนเดียวทุกทีเลยก็อย่างนี้ไม่ได้เรื่องแล้วลูกไม่ได้แล้ว
เอาคุณแม่จะทำอะไรคะน่ะ
นั่นเด็ก
แม่จะโทรไปหาในทีสิลูกอย่างนี้เดี๋ยวเกิดอาการแทรกซ้อนขึ้นมาแล้วใครจะดูแลแล้วลูกไม่ได้แล้ว
จริงจริงจริงคุณโทรได้เลยเดี๋ยวเกิดนอนขาหักนุ้ยเกิดมีโรคปวดท้องท้องร่วงท้องเดินขึ้นมามันแทรกขึ้นมาแล้วมันเดินไม่ได้จะยุ่งนะคุณ
ไม่ได้เรื่อง โอ้คุณก็อย่าพูดมากสิรำคาญ
เอาก็ต่อเร็วๆสิ
ตายแล้วดู